สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไปสามย่านมิตรทาวน์และตึกสยามสเคป เดินเข้าไปในอุโมงค์ที่สามย่านเลย อุโมงค์แห่งความลับ ออกจากอุโมงค์เดินตามทางไปเรื่อยๆ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย น่ารับประทานทั้งนั้น เราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 5 เพื่อที่จะไปชมวิว แล้วลงมาถ่ายต่อตรงนี้ จุดชมวิวของตึกแห่งนี้ วันนี้อากาศดีมากๆ ไม่ร้อน ลมพัดเย็นสบาย ฝนไม่ตกด้วย
ข้างหน้าที่เราเห็นนั้นก็คือวัดหัวลำโพง ตึกมหานคร
เรากลับเข้าไปตัวอาคารอีกครั้งหนึ่ง บริเวณด้านในก็ขายเสื้อผ้าอาหาร ปลาต้องโกยักษ์ น่ากินมาก
ปาท่องโก๋ยักษ์ ส้มโอกล่องละ100ไข่เค็มใบเตย ถั่วแดง สตรอเบอรี่ ไดฟุลูกละ15 บาท กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง ขอบคุณค่ะ ขนมค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิใต้ชุดละ40ร้านคั่วเป็ดตรัง อาหารใต้ค่ะ ขายอยู่ที่สามย่าน
สามย่านมิตรทาวน์
แกงส้มยอดมะพร้าวมะละกอ ไข่เจียว
แกงส้มใส่ถ้วยค่ะ
หอยลาย
ข้าวแยก
นู่นเมนูหลากหลายมีเยอะมากๆ สตรอเบอรี่ ส้มโอ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ จีรพันธ์ไก่ย่าง ข้าวหมก ข้าวหมกจีรพันธ์ ลูกชิ้นแดงไม้ละ3 บาท ขายดิบขายดีหมดเกลี้ยงเลย ไข่หมึกทอด ลูกชิ้นปลากาย จ้า กล้วยปิ้งไส้กล้วย ไส้มันม่วง ไส้เผือก ข้าวเหนียวสังขยา หน้ากุ้ง โอ้ยน่ากินอ่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง
สามย่านมิตรทาวน์ ไปต่อกันเลยที่ตึกสยามสเคปไปชมวิวเช่นเดิม
เดินเข้าไปในตัวอาคาร ร้านค้ายังไม่เยอะ เราขึ้นบันเลื่อนไปที่ชั้น2กันนะคะ เราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น10ไปชมวิวชมวิว จุดชมวิวชั้น10บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย มีสวนเล็กๆ ให้เราได้ถ่ายรูปและนั่งพักผ่อน นั่งชมวิวชมตึก เราลงไปด้านล่างกันต่อค่ะ เดิน ชมวิวชมบรรยากาศแถวๆนี้สักแป๊บหนึ่ง เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS BTS สยาม ไปอโศก ค่าโดยสาร 30 บาท คนเยอะมากๆวันนี้